ดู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 เธอทำ
เธอทำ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 
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ฉันได้
ดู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 เธอทำ
เธอทำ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 
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ฉันได้เอ้ย
เจอหน้านักตีมันจะผีหลอกเว้ย
หลอกพ่อมึงสิ ปากเสียมากเลย
ตกใจหมดเลย
กูไม่ได้ผีผีอะไรแล้วขนาดนี้
ไม่ใช่ผีหรอกพระยาค่ะพระองค์ท่านสภาพนี้น่าจะเป็นศพมากกว่า
ตายแล้ว
ไม่ใช่ศพไม่ใช่ศพ
ไม่ใช่ศพก็คืออะไร
หมาขี้เลื้อน
เฮ้ย
ปากเสีย เซลล์ผู้หญิงเนี่ยพูดให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
นั่นผู้หญิงเหรอครับ
ผู้หญิงสิ
โอ้โหผู้หญิงอะไรเมื่อก่อนแต่งหน้ายืนเยี่ยวข้างผม
เฮ้ย
นี่
ผู้หญิงมีใหม่ผู้ใหญ่ผู้หญิงมี
อะไรครับอะไรพี่ อะไรผู้หญิงมีอะไรครับ ใจเย็นพี่
น้ำส้มขายไม่หมดใช่ไหม
เครียดน้ำส้มเหรอพี่
ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยว
อ๋อ ไปโดนใครเอามาหน้าสามตีคิ้วมาเปล่าแดง
ปากเสียหัวตาไหลไปหัวคิ้ว
เฮ้ย
คิ้ว
คิ้ว
พี่ครับพี่ใส่คอนแทคเลนส์เหมือนไซบีเรียนเลยครับพี่
นี่มันหมาหรือเปล่า
มันสวย มัน พวกเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนี่มาอำกูเหมือนเพื่อนเลยนะไอ้ควาย
วันนี้ นี่น้องๆพี่เขาชอบแซวผู้หญิง
ชอบครับใช่
ปากไวปากไว
เพื่อนเล่นเหรอถามที่จริงเถอะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กี่เดือนแล้ววะกี่เดือนแล้ววะไหนหลังคลอดได้กี่เดือนแล้วคุณเชฟเลย
คุณกำลังดีแบบนี้
เอาดีเลย
เอาตรงแล้ว
คุณแม่ลูกหนึ่ง ผมพูดอะไรเนี่ย
เหมือนเหงาอะอยากจะพูดอะไรก็พูด
เด็ก
เหงาเนี่ย
อย่าไปท้อเนาะนี่มันเป็นหน้าที่เราไกด์กันเลย
ทำไมคุณจะเงียบทำไมนี่คุณแม่ลูกหนึ่ง นี่กูลูกสองแล้ว
ลูกสองคนเหรอ
ลูกสองหรือสองลูก
สองลูก เราพูดไหมว่าอะไรล่ะ
อะไรเนาะ
พระองค์ท่านสวยมากเลยพระองค์ท่านจัดการสิ
เดี๋ยวจัดการให้หนูน้องๆสวัสดีแม่คุณคนสวย พอดีว่า
ถนัดอยู่แล้วเรื่องผู้หญิงจัดการเลยพี่
ที่ถนัดผู้หญิงอะไรนะพวกมึงอะฮะ หลายรอบแล้วนะมึงเอ็ม
พี่ชอบเอาเลยพี่ฉันจะดูตามพี่จัดการเลย
พอดีว่าพวกพี่สามคนเนี่ย หิวซะเหลือเกิน อยากจะหาผู้หญิงมาตกถึงท้องสักตัวสักคน ก็เลยเห็นเธอหนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัวเดินผ่านมา
มึงจะกินกูไหมล่ะนกกระทาย่าง
เอาไหมล่ะ
มึงไม่เหมือนนกมึงไม่เหมือนนกอะไรนะ
นกกระทาย่าง
มึงเหมือนนกกระจอกเทศ
ไอ้ควายแพง
เดินอย่างเงี้ย
ขยันแซวนะ
เอาไอ้อีกโง่มันเลยปาก
ปากเสียที่สุด
สามคนกูจะดูดให้ห่อเลือด
เฮ้ย ดูดอะไร ดูดอะไร พี่อย่าเล่นหยาบนะดูดอะไร ชาวนนทบุรีไม่ชอบนะหยาบแบบเนี้ยพี่จะดูดอะไรพวกผมสามคน
กูไม่โป้งตีน
ผมเชื่อได้เลยพวกผมสามคนรวมกันน่ะไม่ใหญ่เท่าพี่
เฮ้ย หมายถึงอะไร
อะไร
แขนเนี่ยดูดิแขนเขาเบ้อเร่อเลย
ใช่เดี๋ยวคนนี้ข้าพเจ้าจัดการ
จัดการเลยพี่
ส่วน อีคนนั้นเองเอาไปสวาปามกันเลยสองคน
โอ้โหเอาของดีๆมาก็ไม่ได้
เอาไหม เอามามึงสองคนอย่าเกี่ยง
เออ
กูสวยที่สุดแล้วลองจากน้องบู
นี่บูเหรอเนี่ย บูในหรือเปล่ามึงอะ
พูดอะไร
ดูนะ
ไอ้พวกนี้
ต้องคิด
สภาพเหมือนบูในอย่างเดียวแล้วกูว่า
เดี๋ยวน้ำส้มวันนี้จะเหมาพวกฉันด้วย
มึงนี่คู่กัดกันจริงๆนะ
กูมีตกลงกับ FC มึงนะเอ
โอเค
เออ
อันเนี้ย
ก็ FC ผมอะ
เอาไหม
ซื้อน้ำส้มพี่ไปวันนั้นน่ะ
เป็นไง
ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยตอนเนี้ย
พี่
เกิดอุบัติเหตุ
วาน
พี่พี่พี่อุ้ยพี่อุ้ยเดี๋ยวจะปั้มเรียกพวกเลยแต่พวกไปรอก่อน
อยู่ด้วยกันก่อน
มึงไปไหนอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เนี่ย
มึงนั่งอ้วนๆเฉยๆ
อยากจะคุยกันแล้วไม่เคยคุยกันเหรอ
พอดี
แม่มันบูลลี่หนูอ่ะ
พวกพี่กำลังปรึกษากันว่าหัวใจของพี่เนี่ยพี่จะให้ใครดูแลพี่ก็ได้คำตอบมาแล้วแหละจ้ะ
คำตอบคืออะไร
พี่อยากจะเอาหัวใจของพวกพี่ทั้งสามคนไปให้แม่สาวคนนี้ดูแลได้ไหมจ๊ะ
ได้ไหมจ๊ะ
ไม่มีเวลาดูแลใครทั้งนั้นไม่ว่าง
ไป
โอ้ยอีบ้า อย่ามายุ่งกับฉันนะหัวจะหลุดออกจากบ่าไม่รู้ตัว
เอาเลยน้อง
หลีกทางฉันไป
ถ้าเป็นพ่อมดจะเฝ้ากำหนดสะกดมนต์ให้สาวๆมาสนให้ทุกคนไปฟันพ่อมดที่ไม่ใช่ไม้วิเศษเสกกันให้คาถาอาถรรพ์เกิดขึ้นพลันกับเธอ
อยากลองดีเหรอ
ก็อยากใกล้ชิดแนบสนิทสะกิดใจให้เธอมาหลงไหลให้ดวงใจผูกพัน
ไม่ชอบ
ต้องได้พระเวทได้เป็นนางเอกของฉันให้คาถาอาถรรพ์เกิดขึ้นพลันทันท
หลีกไป
ี
โอมจะชุบตัวด้วยคาถามันแข็งให้เธอมาห่วงมาแกงให้บัวเป็นหวานใจ โอมชอบกูโอมรักกูโอมลงกูให้เธอมีแต่กูมีแต่ฉันมองไป
โอ้โห ไล่มนต์ใส่ใช่ไหม
จะเลิกจะรักกี่โมง พ่อหมอจะได้หวังใจ
ได้แล้วแก
จะเลิกจะรักเมื่อไร
อ่ะ ไม่ชอบ
พอเตือนใจจะเอาเธอลงจะให้เธอรักเธอหลง ฉันคงใจหัวใจมาเป็นแฟนฉัน
ขยันเต้นเนาะ
ได้ไหม เมื่อไร
ไม่ชอบ
แกตอบจบหนู
ชอบไหมจ๊ะ
ไม่ชอบ
เอ้าเต้นเป็นหรือเปล่าเพลงเนี้ยเคยฟังหรือเปล่า ถ้าเป็นพ่อมดจะเฝ้ากำหนดสะกดทำให้สาวสาวมันสนให้ทุกคนไฟฟันพ่อมดวิเศษใช้ไม้วิเศษเสกกันให้คาถาอาถรรพ์เกิดขึ้นพันกับเธออ้วนจะมีหัวใจด้วย
ก็อยากให้ชิดแม้แต่ติดแต่กินใจให้เธอมาลูกไล่ให้ดวงใจผูกพัน
เอาเพื่อน
เอวเอว
ก็ไม่คาเฟ่เต้นกันของ
เต้นยังไงข้อจังหวะ
โอ้จะชุบตัวเสกคาถาคุณแขน หัวกัน
ไม่ได้ว่าเป็นว่าใจ โอมชอบกูโอมรักกูโอมลงกูให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอนั้นมองใครถ้าเธอน่ารักที่มองพ่อมดก็ได้
ไม่ชอบ เลือกใครดีวะเนี่ย
ถ้าเธอน่ารักเมื่อไร มนไปจะเอากูลงให้เธอรักมาลง อุ้ยคงไม่ใช่หัวใจมาเป็นแฟนฉันได้ไหมหรืออะไร
จัดการ
เธอชอบกูลง
ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ถ้าเธอไม่ยอมมาเป็นเมียพวกฉันพวกฉันไม่ยอมเป็นผัวเธอ
อยู่มาเถอะครับ
องค์หญิง
เอาแล้ว นี่โดนลุมแล้วพี่หายแล้วนี่เฮ้ย โอ้โห หมดกัน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเอามันอย่าไปยอม อย่าไปยอม อย่าไปยอม ไอ้เวรเสียนะ อย่าไปยอมเอามัน ตามมันไปทหารค่ะ อย่าไปยอมมัน นี่ เฮ้ย
เอากระเจียวมา
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
ไปเร็ว
ไปเร็ว ไป